เป็นไงบ้างครับหลังการแข่ง
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
สนุกมากครับ
อืม
ดีใจครับที่ได้ลงสนามครั้งแรก
แฟน อ่า
ยืนนะพี่
เหรอ ในทีมชุดใหญ่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย เราเคยลงตอน ACL ไง
ใช่ครับของซีซั่นนี้ครับดูกัน
อ๋อ โอ้นี่ ไปอยู่นู่นมาฤดูกาลหนึ่ง หรือสองฤดูกาลที่
ฤดูกาลนี้ครับ
กรมสุด ดูดิ ร่างกายนี่โอ้โห ร่างกายดีนะ
เหมือนเดิม <laughs> นิดนึงครับ
ฮะ อายุเท่าไหร่เนี่ย
ปีนี้
พีมสิทธานะ นี่ที่พีม
19ครับ
โอ้โห ดู19ดูร่างกายดิ สุดจริง สุดจริง นี่ตัวนี้นี่ อนาคตนะ
อนาคตอะไรครับ
ทีมชาติ
ฮะทีมชาตินะ
ชุดใหญ่ ชุดใหญ่
U19นี่ติด U23 U20 ถือว่าไม่ธรรมดานะคนนี้ อ้าว แนะนำตัวแฟนบอลหน่อย เผื่อแฟนบอลแบบไม่รู้จัก เราอะไรเงี้ย
สวัสดีครับผมทีมสิทธาบุญล่าครับ
ได้ตำแหน่งไหนครับ
เล่นตำแหน่งกองกลางครับ
แล้วกลางของเราเนี่ย สไตล์ของเรานี่เป็นไง โดยที่เราถนัด
ตัว holding ครับกลางรับ แล้วก็เล่น box to box ประมาณนี้ครับ
เล่นกับพี่ๆเขาวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับได้สัมผัสบรรยากาศ แล้วก็ ยังต้องปรับอีกเยอะครับ
โอเค ฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อย
ก็ฝากเชียร์การท่าเรือ FC ต่อไปแล้วก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห น่ารักจริงๆ โอ้โห
วันนี้ต้องสัมภาษณ์ครับคนนี้
เอ๊ะ
อันนี้ลูกค้าผมนะ
ต้องสัมภาษณ์
ลูกค้าผมลูกค้าผม
เขาไม่เอาเฉยเขาไม่เอาเฉย
ลูกค้าผม ลูกค้าผม ต้นก็ แน่นอน แน่นอนอยู่แล้วตัวเนี้ย
เหมือนเดิม
ตั้งแต่ใช้พูม่าก็
ไม่ยิง
ยิงเนี่ยยิง แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอก่อน รอก่อน
ไม่ไอทีมเนี้ยไม่ยิงเลย3
รอนิดนึง
แมตช์เลย
เอาเหรอ เอาให้ได้ เอาให้ได้
แล้วเผาสิ
แฟนบอลเขาเป็นกำลังใจฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อย แฟนบอลเขาเชียร์เราตลอดเลย
สู้ๆครับ
แค่นี้เหรอ
ผมมาสู้ๆก่อนนะ
<laughs> โอเค ว่ากัน สุด